สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ FC ที่ติดตามให้กำลังใจช่องสมาคม ชาแนล มาโดยตลอด คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล จะมาประกาศรับซื้อเหรียญพระเศียรตรง ชนิด1 บาท ของรัชกาลที่ 10 ปีพ.ศ. 2562 และปีพ.ศ. 2564 ก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องสมาคม ชาแนล ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะมีกำลังใจทำคลิปให้เพื่อนๆติดตามรับชมตลอดไปไม่ว่าจะเป็นคลิปเหรียญแปลก คลิปเหรียญราคาที่เหรียญที่มีราคาเกินหน้าเหรียญ เหรียญที่ขายง่าย และก็ช่อง ที่ ประกาศรับซื้อ ก็มาชมนะครับ เหรียญแรกคือเหรียญอะไรปีอะไร นะครับเหรียญแรกก็เป็นเหรียญที่1 บาทของร.10นะครับ เป็นเหรียญพระเศียรตรง พลิกไปดูด้านหลัง เหรียญพระเศียรตรงพลิกไปดูด้านหลังนะครับ จะตรงขึ้นแบบนี้ นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ ด้านหน้าจะตรงขึ้นแบบนี้ นะครับด้านหลังก็จะตรงขึ้นแบบนี้เรียกว่าเหรียญพระเศียรตรง นะครับเหรียญที่2นะครับ ปีพ.ศ. 2562นะครับพลิกไปด้านหลัง ด้านหลังจะกลับลงอย่างนี้ เป็นเหรียญปกติธรรมดา ปี62ช่องสมาคม ชาแนล อยากได้ เหรียญพระเศียรตรงปี62นะครับ ใครมีนะครับ ส่งรูปมาประเมินราคา ช่องสมาคม ชาแนล ซื้อจริง เหรียญเก่าได้ราคาต่ำ เหรียญใหม่ ได้ราคาสูง ราคาก็ตกลงกันอยู่ที่คนซื้อคนขาย นะครับ มาเหรียญที่3นะครับ เหรียญที่3เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2563 เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญพระเศียรตรง พลิกไปด้านหลัง พลิกไปด้านหลังตรงขึ้นอย่างนี้ เขาเรียกว่าเหรียญพระเศียรตรง นะครับพลิกไปด้านในเพื่อ ชัดเจน ด้านหน้าตรงขึ้นอย่างนี้เขาเรียกว่าเหรียญพระเศียรตรง นะครับ เหรียญพระเศียรตรงปี63เหรียญสุดท้ายนะครับ เหรียญสุดท้ายก็เหรียญปีพ.ศ. 2564 ของ รัชกาลที่ 10นะครับเหรียญนี้นะครับ พระเศียรเอียง พลิกไปดูด้านหลังนะครับ เอียงประมาณนี้นะครับ ปี 64 มีเอียงก็ต้องมีขวาง มีขวางก็ต้องมีตรง ฉะนั้น ปีพ.ศ. 2564 ของร.10 ก็ต้องมีพระเศียรตรง ช่องสมาคมชาแนลจะมาประกาศรับซื้อในคลิปนี้ ใครมี เหรียญชนิด1 บาทของรัชกาลที่ 10 ปีพ.ศ. 2562 พระเศียรตรง และปีพ.ศ. 2564 พระเศียรตรงส่งรูปมาประเมินราคา ช่องสมาคมชาแนลยินดีรับซื้อ นะครับ ราคาอยู่ที่คนซื้อคนขายตกลงสองคนตกลงกัน นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ